เป็นพ่อต้องออกมาร้องขอความเป็นธรรมทั้งน้ำตานะครับหลังจากที่ลูกชายถูกเพื่อนบ้านเอามีดมาแทงเสียชีวิตผ่านมา2เดือนแล้วแต่คดีไม่คืบหน้าเลยคุณพ่อตัดสินใจเก็บศพลูกเอาไว้ยังไม่เผานะครับจนกว่าตำรวจจะจับคนที่ก่อเหตุได้ครับ
ลูกชายผมตายทั้งเป็นนอนตายตาไม่หลับ เพราะต้องการความยุติธรรมคืน
อ๋อตอนนี้ยังไม่เผา
ผมยังไม่เผาผมต้องให้จับกลุ่มคนร้ายได้ผมถึงจะเผาลูกชายผม เพราะลูกชายผม นอนตายตาไม่หลับผมยังไม่ได้คุยกับลูกอะไรกับลูกชายผมเลยผมจึงขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายผม อยากให้พวกท่าน พี่ช่วยลูกชายผมด้วย
คุณพ่อจรัญอายุ58ปีครับ
ค่ะ
ถือรูปหน้าโลงศพของลูกชายมาขอความเป็นธรรมทั้งน้ำตา
ผมต้องให้จับกลุ่มคนร้ายได้
ด้วยความที่คุณพ่อก็มีลูกชายเพียงแค่คนเดียว
ผมถึงจะเผาลูกชาย เพราะลูกชายผม
อืม
คือนายณรงค์ฤทธิ์หรือว่าน้องปออายุ 19ปีนะครับ
นอนตายตาไม่หลับผมยังไม่ได้คุย
โดนคนร้ายเอามีดแทงเสียชีวิตในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา
อะไรกับลูกชายผม
15 เมษายนแจ้งความไว้ที่โรงพักราชบูรณะ ผ่านมา2เดือนกว่าแล้วคดีไม่มีความคืบหน้ายังจับคนก่อเหตุไม่ได้ครับ วันนี้คุณพ่อแล้วก็เพื่อนๆของปอก็เลยรวมตัวกันมาร้องขอความเป็นธรรม ตอนนี้ฝากศพลูกชายเอาไว้ที่วัด
ค่ะ
คุณพ่อบอกเลยว่าจะเก็บศพลูกเอาไว้
19 ครับ
อืม
จะไม่เผาจนกว่าลูกชายจะได้รับความเป็นธรรมครับ
ลูกใส่ในโรงนี่ครับ ฝากไว้ ผมอยากให้ ออกสื่อจับกลุ่ม3คนนั้นครับเพราะว่าเขาบอกว่าจะออกหมายจับผมก็ไม่เห็นเพราะว่าเรื่อง มันตั้งนานแล้วครับ ผมอยากให้ออก หมายจับแต่ทางตำรวจเขาก็ไม่ออกหมายจับเขาบอกว่า คดีน่าจะส่งภายในสิ้นเดือนนี่มันก็ใกล้สิ้นเดือนแล้ว ก็ยังไม่มีข่าว
ล่าช้าประมาณกี่เดือนครับ
2 เดือนครึ่ง
ประมาณ
ตอนนี้2 เดือนครึ่งแล้ว
2 เดือนครึ่งนะ
คุณพ่อมองว่าคดีมันช้าเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ฟังในมุมของตำรวจชี้แจงด้วยนะครับแต่ว่าไปดูข้อมูลในวันที่เกิดเหตุกันหน่อยรุ่นน้องของผู้ตายเล่าให้ฟังว่าวันนั้นด้วยความที่เขาเล่นน้ำสงกรานต์กันหลังจากเล่นน้ำเสร็จมาช่วยกันล้างรถที่หน้าห้องเช่าตรงซอยราชบุรณะ18ยืนยันวันนั้นกลุ่มของผู้ตายไม่มีใครกินเหล้าไม่เมา
ค่ะ อืม ค่ะ
สักพักครับผู้ก่อเหตุอายุประมาณสัก34ปีมีบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกับจุดเกิดเหตุก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาพร้อมกับแฟนสาวแล้วก็มาคุยกับผู้ตายว่าขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหม คือทางพี่ชายก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมไม่ไปเข้าห้องน้ำบ้านตัวเองทั้งที่บ้านก็อยู่ฝั่งตรงข้าม
เออนั่นน่ะสิ ค่ะ
นะก็เลยแนะนำไปเอางี้พี่ถ้าพี่อยากจะฉี่นะพี่ก็ไปอยู่ข้างไปฉี่ข้างกำแพงเลยเนี่ยจุดนี้ซอยตันฉี่ได้ ก็ไม่คิดว่าผู้ก่อเหตุไม่พอใจถึงขั้นกลับไปที่บ้าน แล้วก็พาพวก เอามีดมาแทง ทำร้ายร่างกายผู้ตายจนเสียชีวิตนะครับ ซ้ำร้ายไปกว่านั้นครับหลังจากที่ผู้ตายถูกแทงจนเสียชีวิตแล้วทุกคนก็พยายามจะพาปอเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลแต่กลุ่มผู้ก่อเหตุพยายามจะมาปิดทางเข้าออกไม่ยอมให้พาคนเจ็บส่งหาหมอด้วย ยังไม่หมดนะครับเอาปืนมายิงข่มขู่เพื่อไม่ให้พาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลครับ
ตีกันทุกคนใครอยู่ตรงนั้นเขาก็หาเรื่องหมด คือแบบว่า พี่หนูโดนแทงนอนล้มลงกับพื้นเขาก็ไม่ให้พี่หนูออกไปโรงพยาบาลเขาก็เอารถมาตันทางไว้สองทางพอจะออกได้เขาก็ไม่ให้ไปอ่ะพี่หนูเขาก็เป็นเสาหลักของครอบครัวค่ะ แล้วตำรวจก็ไม่ทำคดีอะไรเลยพวกหนูไม่ได้ข่าวอะไรเลยจากตำรวจถ้าใครแบบว่าไปให้ปากคำเขาก็จะพูดแต่คำเดิมๆว่าแบบเดี๋ยวเรียกมาเดี๋ยวเรียกมาแต่ว่า เมียของคนแทงอ่ะยังพากันไปเที่ยวทะเลยังไปงานบวชที่ต่างจังหวัดอยู่เลยหนูยังเห็นเขาขายของปกติยังมีคนสนับสนุนเขาอยู่ทั้งที่พี่หนูตายทั้งคนอ่ะพี่หนูไม่มีใครมารับผิดชอบอะไรพี่หนูเลย
ด้วยความอัดอั้นนะคะ คือถ้าทันส่งโรงพยาบาลก็อาจจะไม่เสียชีวิตก็ได้ ในขณะที่เพื่อนของผู้เสียชีวิตอยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกผู้ก่อเหตุเนี่ยพยายามจะเข้าไปในบ้าน
ตั้งแต่วันเกิดเหตุครับ คือเขาก็ไป หาพี่ที่ปั๊มแบบว่า
สงสัยว่ากลุ่มตัวเองเป็นนักเรียนช่างต่างสถาบัน
ไอคนเนี้ยอยู่ไหนอยู่ไหนตามหาแต่พี่ผมก็บอกว่าออกจากงานไปแล้วครับ
ซึ่งทั้งหมดไม่ใช่เป็นนักเรียนมัธยมไม่ได้เรียนอาชีวะไม่ใช่สายอาชีพ
คือมาถามทุกวันครับส่งคนมาถามแบบว่า ใส่หมวกกันน็อกมาเต็มใบแบบใส่ชุด
แต่ฝั่งผู้ก่อเหตุเขาไม่เชื่อนะคะ
แบบพร้อมแบบตามล่าเลยครับมาทุกวันทุกวันทุกวันครับจนพวกผม
บอกจะเข้าไปดูในบ้านว่ามีเสื้อช็อปอยู่หรือเปล่า
คือแยกย้ายหนีกันหมดเลยครับ
มีเสื้อช็อปแขวนอยู่ไหม ก็พยายามอ้างบอกจะขอเข้าห้องน้ำ
พวกผมก็เลยตั้งแต่วันเกิดเหตุครับ
ครับ
ยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนไม่รู้สาเหตุด้วยว่าทำไมจะต้องมาแทงเพื่อนจนเสียชีวิต
คือเขาก็ไป หาพี่ที่ปั๊มแบบว่า ไอ คนเนี้ยอยู่ไหนอยู่ไหนตามหาแต่พี่ผมก็บอกว่าออกจากงานไปแล้วครับ
ตอนนี้ทุกคนหวาดผวาไปหมดแล้วบางคนเนี่ยเขาบอกถึงขั้น
คือมาถามทุกวันครับส่งคนมาถามแบบว่า
ลาออกจากงานเลยนะคะ เพราะว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย
ใส่หมวกกันน็อกมาเต็มใบแบบใส่ชุดแบบพร้อมแบบตามล่าเลยครับมาทุกวันทุกวันทุกวันครับจนแล้วตั้งแต่วันเกิดเหตุครับคือเขาก็ไปหาพี่ที่ปั๊มแบบว่า
ไล่ล่าตามที่ทำงานที่พักจนเขากลัวกันหมดแล้วค่ะ
ไอคนเนี้ยอยู่ไหนอยู่ไหนตามหาแต่พี่ผมก็บอกว่าออกจากงานไปแล้วครับคือมาถามทุกวันครับส่งคนมาถามแบบว่าใส่หมวกกันน็อกมาเต็มใบแบบใส่ชุดแบบพร้อมแบบตามล่าเลยครับมาทุกวันทุกวันทุกวันครับจนพวกผมคือแยกย้ายหนีกันหมดเลยครับ ครับพวกผมก็เลยกลัวครับ
ขณะที่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ ทีมข่าวสำนักข่าววันนิวส์ลงพื้นที่ไปสำรวจจุดเกิดเหตุก็คือที่ราชบูรณะซอย
ครับ
18 เราไปเจอพี่สาวของผู้ก่อเหตุนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเขาไม่ขอให้ถ่ายภาพไม่อนุญาตให้สัมภาษณ์ไม่ให้ถ่ายภาพ แต่ให้ข้อมูลบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยน้องชายไปอยู่ที่อื่นแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าไปอยู่ที่ไหน ในขณะที่ชาวบ้านในซอยบอกส่วนใหญ่แล้วคนในซอยนี้ไม่ค่อยมีใครกล้าไปยุ่งกับฝั่งผู้ก่อเหตุ คือเขาบอกลักษณะเป็นผู้รับเหมาเป็นวิศวกรบางทีก็จะพาลูกน้องมานั่งดื่มเสียงดังในซอยอ่ะ
ครับ
ไม่มีใครกล้าไปเตือนเลยค่ะ
ทีนี้มาถึงมุมของคดีความกันบ้างนะครับต้องให้ความเป็นธรรมกับตำรวจสน.ราชบูรณะนะครับพนักงานสอบสวนเนี่ยให้ข้อมูลว่าได้สอบปากคำผู้ที่ถูกกล่าวหาและพยานตั้งแต่ 16 เมษายนแล้ว
อืม
เหตุการณ์เกิดขึ้น 15 เมษายนวันถัดมา สอบปากคำเลย แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหา 3 ผู้ต้องหาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นายอัธสิทธิ์อายุ 32 ปี นายรัฐนันท์อายุ 22 ปี แล้วก็นายอดิศักดิ์อายุ 34 ปี ฐานความผิดร่วมกันฆ่าผู้อื่น แล้วก็นัดหมายให้ผู้ต้องหาทั้ง 3 คน มาพบ พร้อมกับสำนวนการสอบสวนที่เสร็จสิ้นภายในวันที่ 5 กรกฎาคม คือหมายความว่าตำรวจกำลังจะบอกว่าคดีมันคืบหน้าอยู่นะ นัดหมายแล้วไง เดี๋ยวจะนำตัวไปส่งฟ้อง 5 กรกฎาคม แต่นี่มันยังไม่ถึง 5 กรกฎาคม
อืม
เพราะฉะนั้นทุกอย่างอยู่ในขั้นตอนการทำงานอยู่ ส่วนประเด็นการยิงปืนขึ้นฟ้าข่มขู่เพื่อไม่ให้พาคนเจ็บไปหาหมอนั้น พบว่าคนที่ก่อเหตุเป็นพ่อของหนึ่งในผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
เนี่ยเป็นพ่อแต่ว่าไม่ห้ามเลย
โอ้นั่นน่ะสิ
แถมเอาปืนมายิงขู่นะครับ ก็โดนแจ้งข้อหาเกี่ยวกับความผิดพรบอาวุธปืนแล้วนะครับ ส่วนศพของนายปอที่เสียชีวิต ตอนนี้ยังอยู่ที่วัดนะครับ ครอบครัวก็แจ้งกับทางวัดไปว่าจะขอฝากศพเอาไว้ก่อน ก็จะรอให้คดีมีความคืบหน้าถึงจะมาจัดงานเผาศพให้กับลูกชาย
อืม
นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับคุณพ่อ 5 กรกฎาคมนี้ตำรวจจะนัดหมายส่งตัวผู้ต้องหาไปฟ้องกับทางอัยการนะครับ
ค่ะ ค่ะ